เมื่อกี้เราพูดถึงตัว Megaminx ไปเนาะพูดถึงตัว Megaminx ไปที่จริงแล้วเนี่ยในรุ่นไม่ใช่ในรุ่นในตัวของ Megaminx เนี่ยรูปแบบ Megaminx มันก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกอย่างเช่นพวก Kilominx อันนี้คือ Kilominx แล้วก็จะเป็น Megaminx แบบ2x2 จะ <laughs> เรียกว่าไงก็ได้มันจะหดเล็กลงมานะเป็น2แถวอย่างเงี้ย2แถวก็เป็น12หน้าห้าเหลี่ยมเหมือนกันนะเป็น12หน้าห้าเหลี่ยมเหมือนกัน ถือว่าเป็น Magic Dodecahedron อะไรนั่น เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เขาก็ทำมามันจะมีอะไร Megaminx Megaminx Kilominx Gigaminx อย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นระดับความยากที่เพิ่มเข้าไปเผื่อคนอยากท้าทายนะฮะคนอยากท้าทายความสามารถหรือท้าทายกับปริศนาพวก puzzle เนี่ยคนชอบเล่น puzzle เนี่ยอาจจะชอบพวกตัวพวกนี้นะฮะก็เป็นอยู่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร Megaminx ก็มีเป็นหนึ่งในประเภทการแข่งที่อยู่ในWCA นี่ใช่ไหมใช่